ดีเกาเพื่อโรคเกาเพื่อคุณโรคเกาเป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงส่งผลให้มีอาการปวดแสบร้อนบวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพันดีเกาอุดมไปด้วยเรีมนันเดรูหรือเสกตียาสมุนไพรจนีนโบราณผสานกับแดนดีไลออนและแกรโรเดอร์มาดูซีดําหรือเห็ดลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไตและช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งยังมีบลูฟเบอร์รี่ฟรุตหรือเกาคีอันอุดมไปด้วยสารฟาาวนอยด์โพลีฟีนอลแคโรทีนและไพราโซช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูกและยังมีขมิ้นชันกระชายดำที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วยให้ดีเกา ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณดีเกาเพื่อโรคเกาเพื่อคุณ